นครพนม ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ในแผ่นดินอีสาน เป็นนครแห่งพุทธภูมิ ที่พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาแต่ครั้งอดีต ที่มีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมและประเพณี ที่เป็นแบบอย่างของตัวเอง เป็นที่ประดิษฐานพระธาตุพนมอันศักดิ์สิทธิ์และเก่าแก่ นับเป็นพระธาตุคู่ดินแดนอีสาน เป็นที่เคารพสักการะของชาวไทยและชาวลาว ทั้งสองฝากฝั่งโขง ด้วยความเจริญรุ่งเรืองทางพุทธศาสนา จึงทำให้ดินแดนแห่งนี้ได้สร้างองค์พระธาตุซึ่งเปรียบเสมือนตัวแทนของพระพุทธองค์ขึ้นอยู่หลายแห่ง พระธาตุเรนูนคร หนึ่งในพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดนครพนม ประดิษฐานอยู่ณบ้านเรนูนคร โดยองค์พระธาตุจำลองมาจากองค์พระธาตุพนม เป็นที่สักการะบูชามาเป็นเวลากว่าร้อยปีแล้ว และดินแดนแห่งลุ่มน้ำโขง ดินแดนพุทธภูมิแห่งนี้ ได้กำเนิดพระอริยคณาจารย์หลายต่อหลายองค์ ที่มีชื่อเสียงในการปฏิบัติอันเคร่งครัด มีจริยาวัตรอันงดงาม มีบารมีธรรมสูง และอีกองค์หนึ่ง ผู้ซึ่งมีวัดปฏิบัติอันน่าเลื่อมใส เป็นอริยสงฆ์ผู้หนึ่ง ซึ่งถือได้ว่าเป็นสุปฏิปันโนของพุทธศาสนา ผู้ที่ได้รับสมญาว่า นักบุญแห่งที่ราบสูง คือท่านเจ้าคุณพระสุนทรธรรมากร หรือพระเดชพระคุณหลวงปู่คำพันธ์โฆสปัญโญ เจ้าอาวาสวัดธาตุมหาชัย ตำบลมหาชัย อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม หลวงปู่เป็นพระเถระที่มีจริยาวัตรอันงดงาม ที่เจริญมาด้วยคุณสมบัติครบถ้วนสามประการ คือ ชาติวุฒโธ ท่านเป็นผู้เจริญมาด้วยการเกิด คือการเกิดของท่านเป็นคุณประโยชน์ ท่านเกิดมาบวชเป็นพระสงฆ์ผู้ทรงคุณธรรม ให้คนทั้งหลายได้กราบไหว้บูชา วัยวุฒโธ ท่านเป็นผู้เจริญด้วยวัย ปัจจุบันท่านเป็นพระมหาเถระผู้สูงอายุพรรษารูปหนึ่ง คุณวุฒโธ ท่านเป็นผู้เจริญด้วยคุณ คือเจริญด้วยคุณธรรมหลายประการ เช่น พรหมวิหารธรรม อันได้แก่ เมตตาธรรม กรุณาธรรม มุทิตาธรรม และอุเบกขาธรรม ท่านมีอัธยาศัยงดงามในพระธรรมวินัย มีความเคารพอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นสิริมงคลประจำตัวท่าน มักน้อยสันโดษ หนักแน่นมั่นคงอยู่ในธรรมะปฏิบัติ พร้อมทั้งท่านมีสติปัญญารอบคอบหลักแหลม ท่านเป็นพระที่มุ่งสร้างสรรค์ทั้งชาวบ้านและชาววัด พระสงฆ์องค์เณร ให้ใฝ่ใจในการศึกษาทั้งปริยัติและปฏิบัติอย่างเคร่งครัด